เริ่มเลยนะคะ เรียนอาจารย์นพสิทธิ์รังสีวัชรพงษ์และสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของทีมวิทยากรพลัสนะคะวันนี้ ชื่ออรสาสกุลวิไลงามชื่อสานะคะขอแทนตัวเองว่าสาละกันนะคะเอ่อก็จะมาเอ่อเสนอประกันภาคสมัครใจ มิตรแท้หนึ่งเดียวค่ะ มิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ย ดียังไงนะคะดีแรกก็คือจ่ายเบี้ยเพียงแค่ครึ่งเดียวดีที่สองคือประหยัดค่าเบี้ย อ่าดีที่สามก็คือไปได้ส่วนลด ไม่ไม่ต้องรอเอ่อ ปีต่ออายุได้ส่วนลดตั้งแต่ปีแรกเข้าเลยค่ะแล้วมันเหมาะสำหรับใครนะคะก็คือเหมาะสำหรับรถใหม่ หรือคนที่ขับรถดีแล้วก็ไม่มีเคลมชำนาญในการขับรถหรือสองก็คือพวกเอ่อรถที่ใช้รถเอ่อบุคคลที่ใช้รถน้อยอย่างเช่นลูกค้าบางคนบอกว่าอาทิตย์หนึ่งใช้รถเพียงแค่วันหรือสองวันนะคะอ่าแต่ว่าก็ยังอยากจะได้ประกันแบบชั้นหนึ่งอันนี้ก็เหมาะกับเขานะคะแล้วก็อ่า อันดับที่สามก็คือ ลูกค้าที่ ยอมรับเงื่อนไขว่าไม่แค่หนึ่งเดียวจะต้องมีค่าเสียหายส่วนแรกนะคะเป็น deductible ทีนี้ก็ค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ย deductible เนี่ยก็จะหมายถึงว่าในกรณีที่ เกิดเอ่อเกิดเหตุขึ้นแล้วเนี่ยผู้เอาประกันนะคะต้องยอมรับเงื่อนไขว่าต้องชำระค่าเสียหายส่วนแรกในกรณีที่เป็นฝ่ายผิดค่ะ แล้ว ทีนี้เราลองมาดูว่า อัตราค่าเสียหายส่วนแรกเนี่ยแต่ละรุ่นรถของมิตรแท้หนึ่งเดียวไม่เท่ากันนะคะถ้าเป็นอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางกระบะ จะซ่อมห้างเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครั้ง แล้วก็ซ่อมอู่เนี่ย สี่พัน บาทต่อครั้งแต่ถ้าเป็น เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือเก๋งใหญ่จะถ้าซ่อมห้างจะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครั้ง ซ่อมอู่จะอยู่ที่ ซ่อมห้างจะอยู่ที่ หกพัน บาทต่อครั้งแล้วก็ซ่อมอู่จะอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครั้งซึ่งอัตราไม่เท่ากันนะคะถ้าไปเป็น Mercedes-Benz เนี่ยจะรับเฉพาะซ่อมอู่อย่างเดียวมีค่าเสียหายส่วนแรก เก้าพันเก้าร้อย บาทต่อครั้ง ค่ะตอนนี้ลองมาดูว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวให้ความคุ้มครองในกรณีใดบ้างอย่างเช่นกรณีแรกเนี่ยก็เป็นกรณีที่ ชนขับ ลูกค้าเราเนี่ยขับรถไปชนท้ายของเพื่อนบ้านนะคะอันนี้เป็นเคสที่ลูกค้าสั่งที่ซื้อไปแค่สองเดือนเท่านั้นเองปรากฏว่าเขาชนท้ายของเพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกันแล้วเขาก็แจ้งหนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง เห็นลูกค้าเล่าให้ฟังว่า surveyor ก็มาแล้วก็พาเขาไป ไปที่อู่ตรงแถวแถวแถวหมู่บ้านเขาซึ่งมันเป็นอู่ในเครือของมิตรแท้ด้วยนะคะเขาก็ตีราคามามันเสียหายไม่เยอะอะค่ะประมาณ สองพันห้าร้อย บาทลูกค้าก็เลยบอกว่า พี่ขอยกเลิกประกันดีกว่าเพราะว่าพี่ไม่อยากจะเสียประวัติยอมซ่อมรถให้ลูกค้าเองเคสนี้นะคะอันนี้ก็ถือว่าจริงๆถ้าเขา ถ้าเขาว่าเขาแจ้งเคลมก็เคลมได้นะคะ แล้วก็กรณีสองเนี่ยอันนี้ก็เป็นลูกค้าที่หลับในแล้วขับรถชน barrier อันนี้ก็ได้รับความคุ้มครองนะคะเคสเนี้ยลูกค้าเข้าศูนย์บริการซ่อมปุ๊บโดนตีราคาออกมา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท นะคะลูกค้าก็ยินดีที่จะจ่าย ห้าพัน บาทเพราะว่าลูกค้าบอกกับทางสาว่าถ้าเขาไม่ได้ทำประกันเขาคงต้องชำระ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนี่เท่ากับเขาชำระเพียงแค่หนึ่งในสามเท่านั้นเอง นะคะทีนี้อ่าพออีกเคสหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเคสรถกระบะ ซึ่งขับรถ ขับชนเสาไฟฟ้ากรณีนี้ก็จ่ายนะคะแต่ลูกค้าก็ต้องชำระส่วนแรก สี่พัน บาทซึ่งลูกค้ารายนี้ กระบะท้ายเนี่ยบุบแล้วก็ตัวไฟหลังก็แตกเขาก็นำเข้าซ่อมอู่ในมิตรแท้ ในเครือมิตรแท้เหมือนกันนะคะเคสเนี้ยเขาตีมาประมาณ เก้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทซึ่งลูกค้าก็ชำระ สี่พัน บาทลูกค้าก็พึงพอใจดีที่ว่าเขาไม่ต้องจ่ายตั้ง คือเต็มร้อยค่ะเขาก็จ่ายแค่ประมาณหนึ่งในสามซึ่งเขาเขาก็โอเคนะคะเคสอย่างเงี้ยก็คือเหมาะกับการที่จะทำเขายอมรับไงคะก็เหมาะที่จะทำมิตรแท้หนึ่งเดียวนะคะ ค่ะทีนี้ลองมาดูเงื่อนไขของมิตรแท้หนึ่งเดียวบ้างมิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ย รับอายุรถตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าปี แล้วก็ ทุนประกันนะคะทุนประกันเนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จากตามตามปีรถแต่ไม่เกินราคาตลาดณวันที่ประเมินราคานะคะแล้วก็ถ้าเป็นซ่อมอู่ก็จะซ่อมห้างเนี่ยจะรับรถตั้งแต่หนึ่งถึงห้าปีถ้าซ่อมอู่จะรับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบห้าปีค่ะโดยที่มิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ยจะจะไม่มีส่วนลดกลุ่มนะคะแล้วก็มี ค่าเสียหายส่วนแรกด้วยค่ะ ทีนี้เราลองมาดูความคุ้มครองนะคะถ้าความคุ้มครองของมิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ย คุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกเช่นเสียชีวิตหรือบาดเจ็บเนี่ย ถ้าเป็นอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลาง หรือว่าเก๋งใหญ่ เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือเก๋งอ่าเก๋งเอ่อเบนซ์ก็ตามนะคะทุกรุ่นเนี่ยจะอยู่ตามที่กำหนดของคปคกำหนดไว้คืออัตราเดียวกัน ห้าแสน บาทต่อคนและก็สิบล้านบาทต่อครั้ง ส่วน ความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกนะคะทรัพย์สินบุคคลภายนอกเนี่ยถ้าเป็นเก๋งอีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางจะอยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อครั้ง แล้วก็เก๋งใหญ่ เอส ยู วี เอ็ม พี วี เบนซ์เนี่ยจะสองล้านบาทนะคะแล้วก็ถ้าเกิดกรณีรถคันที่เสียหายเนี่ยเป็นสูญหายไฟไหม้หรือกับตัวรถเนี่ยขึ้นอยู่กับทุนประกันที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ ส่วนถ้าเกิดเกิดอุบัติเหตุ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือผู้โดยสารในรถ ค่ารักษาพยาบาล อีโคคาร์เก๋งเล็กเก๋งกลางจะได้รับ ห้าหมื่น บาทต่อคนแต่ถ้าเป็นเก๋งใหญ่ เอส ยู วี เอ็ม พี วี หรือว่าเบนซ์เนี่ยจะได้ หนึ่งแสน บาทต่อครั้งต่อคนนะคะ แล้วก็ประกันตัวผู้ขับขี่เนี่ยอัตราเดียวกันคือ สามแสน บาท ส่วน ถ้าเป็นรถกระบะก็จะมีสองรุ่นก็คือเป็นสามสองศูนย์กระบะตอนเดียวแล้วก็หนึ่งหนึ่งศูนย์ที่เป็นกระบะจดเก๋งค่ะ ก็ ให้ความคุ้มครองชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอก ในอัตราเดียวกันทั้งสามสองศูนย์และหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็คือ ห้าแสน บาทต่อคน สิบล้านบาทต่อครั้ง ค่า ความรับผิดต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอก หนึ่งล้านบาทเท่ากันหมดนะคะแล้วก็ถ้าเป็นตัวรถเนี่ยสูญหายไฟไหม้ ก็ได้รับความคุ้มครองอยู่ตามทุนประกันที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ค่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้น มีความเสียหายเนี่ยทั้งคนขับและผู้โดยสารก็จะได้รับค่าพยาบาล ห้าหมื่น บาทต่อคนแต่ถ้าสามสองศูนย์จะคุ้มครองเพียงแค่สามที่นั่งแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งศูนย์จะคุ้มครองเจ็ดที่นั่งค่ะ ส่วนประกันตัวผู้ขับขี่อัตราเดียวกัน สามแสน บาท ทีนี้เรามาดูว่าอัตราเบี้ยของมิตรแท้หนึ่งเดียวเป็นยังไงบ้างนะคะอัตราเบี้ยและทุนประกันเนี่ยทุนประกันของ Eco Car จะสูงสุดอยู่ที่ เจ็ดแสน บาท โดยมีอัตราค่าเบี้ยของซ่อมห้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อย บาทแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก ห้าพัน บาท ถ้าเป็นซ่อมอู่ก็จะมีอัตราค่าเอ่ออัตราเบี้ยประกันอยู่ที่ เก้าพันสองร้อย บาทซึ่งถูกมากนะคะไม่ถึงหมื่นแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาทค่ะแล้วรุ่นรถที่รับก็จะเป็นอ่า Honda Brio Honda Amaze ถ้าเป็น Suzuki นะคะก็จะเป็น Swift หนึ่งจุดสอง ซี ซี นะคะแล้วก็ Celerio Ciaz ถ้าเป็น Mitsubishi ก็จะเป็นพวกรุ่น Mirage กับ Atlas Toyota ก็จะเป็น ไม่ใช่โตโยต้าค่ะแล้วก็มิซูบิชินะคะ Atlas Mirage แล้วก็ Atlas ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นเก๋งเล็กนะคะ ถ้าเป็นเก๋งเล็กเนี่ยทุนประกันก็จะเพิ่มขึ้นสูงอีกนิดนึงเป็น เก้าแสน บาทค่ะ แล้วก็ซ่อมห้างจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท มีค่าเสียหายส่วนแรก ห้าพัน บาท ซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นสี่ร้อย บาท แล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท รุ่นรถที่รับก็จะเป็นกลุ่มที่เป็น Honda Honda ก็จะมี Honda Jazz City แล้วก็ Mobilio ส่วน Suzuki ก็จะเป็น Swift หนึ่งจุดห้า ค่ะ คนละรุ่นกับเมื่อกี้เนาะ ทีนี้ก็จะเป็นกลุ่มรถที่ถ้าเป็น Toyota ก็จะเป็น Vios Vios แล้วก็ Avanza นะคะ ส่วนเก๋งกลางเนี่ยอัตราเบี้ยและทุนประกันก็จะสูงขึ้นมาถึงหนึ่งล้านสามแสนสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาท แล้วก็ซ่อมห้างจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท ซ่อมอู่อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท มีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท รุ่นรถที่รับก็จะเป็น Civic เอช อาร์ วี แล้วก็ Mazda ก็จะเป็นพวก Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ค่ะ แล้วก็ถ้าเป็น Toyota ก็พวก Altis แล้วก็ Sentra ค่ะ ส่วนเก๋งใหญ่เนี่ย ก็จะเป็นอัตราเบี้ยที่สูงถ้าทุนประกันก็จะสูงสุดถึงหนึ่งล้านเก้าแสนบาทหนึ่งล้านเก้าแสนบาทค่ะ แล้วก็ซ่อมห้างจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย บาท โดยมีค่าเสียหายส่วนแรก หกพัน บาท แล้วก็ถ้าเป็นซ่อมอู่ก็ หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท มีค่าเสียหายส่วนแรก ห้าพัน บาท รุ่นรถที่รับก็จะเป็น Honda Accord แล้วก็มีถ้าเป็นนิสสันก็จะเป็น Teana ถ้าเป็น Toyota ก็เป็นพวก Camry ค่ะ ส่วน เอส ยู วี เอ็ม พี วี เนี่ย ทุนประกันจะอยู่ถึงหนึ่งล้านสามสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านสามแสนบาท ซ่อมห้าง หนึ่งหมื่นสามพันหกร้อย บาท แล้วก็ซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ค่าเสียหายส่วนแรก ห้าพัน บาทค่ะ รุ่นรถที่รับถ้าเป็น Honda ก็จะเป็นพวก ซี อาร์ วี แล้วก็ถ้าเป็นนิสสันก็จะเป็น X-Trail ถ้า Toyota ก็เป็นพวก Fortuner หรืออ่า Innova นะคะ ถ้า Mitsubishi ก็จะเป็นพวก Pajero หรือว่า Xpander ส่วน Mercedes-Benz เนี่ย เราจะรับแค่เฉพาะซ่อมอู่คันเดียว ซึ่งอัตราเบี้ยอยู่ที่ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ค่าเสียหายส่วนแรก เก้าพันเก้าร้อย บาท รุ่นรถของเบนซ์เนี่ยจะรับเป็นพวกกลุ่ม C Class แล้วก็ E Class จะไม่รับรถสปอร์ตที่เป็นสองประตูนะคะ ส่วนเป็นกลุ่มของรถกระบะเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกระบะจดเก๋งหนึ่งหนึ่งศูนย์หรือกระบะตอนเดียวสามสองศูนย์ก็ตาม ก็จะใช้ทุนประกันสูงสุดไม่เกินหนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท แล้วก็เบี้ยประกันอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ซ่อมค่าเสียหายส่วนแรก ห้าพัน บาท แล้วก็ซ่อมอู่ หนึ่งหมื่นห้าร้อย บาท มีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท รุ่นรถที่รับก็จะมี Toyota Isuzu Mazda เอ็ม จี Ford นะคะ แล้วก็ Mitsubishi ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราเจอลูกค้าที่อายุรถมากตั้งแต่ แปด ปีขึ้นไป ต้องแนะนำลูกค้าเนี่ยว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ยที่พูดมาทั้งหมดที่ราคาทั้งหมดที่พูดมาเป็นราคาปกติยังมีถูกกว่านั้นอีกค่ะถ้ารถที่ แปด ปีขึ้นไปเราแนะนำมิตรแท้เพิ่มพูนอ่ะมิตรแท้หนึ่งเดียวโปรแปดได้ค่ะ โดยมิตรแท้หนึ่งเดียวโปรแปดเนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ว่ารับรถอายุตั้งแต่แปดถึงสิบห้าปี แล้วก็สองก็คือรับรถอยู่สี่ประเภทก็คือรถเก๋งเล็กเก๋งกลางแล้วก็กระบะจดเก๋งที่เป็นหนึ่งหนึ่งศูนย์แล้วก็กระบะสามสองศูนย์ที่เป็นกระบะตอนเดียวนะคะแล้วก็อันนี้จะมีดีดักอยู่ที่ สี่พัน บาทโดยรับเฉพาะซ่อมอู่อย่างเดียว แต่อัตราเบี้ยเนี่ยจะดีมากเลยก็คือแลกเข้าเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเองยังไม่ถึงหมื่นเลยค่ะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าปีต่ออายุปีที่สองเนี่ย จะได้รับส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ เก้าพันสี่ร้อย บาทปีที่สามได้ลดส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท ค่ะ ความคุ้มครองของ มิตรแท้หนึ่งเดียวโปรแปดเนี่ย ร่างคุ้มครองร่างกายอนามัยร่างกาย ชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอกอยู่ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กเก๋งกลางหรือกระบะจดเก๋งก็ตามไม่ว่าจะเป็นสามสองศูนย์หรือหนึ่งหนึ่งศูนย์ใช้อัตราเดียวกัน ห้าแสน บาทต่อคน สิบล้านบาทต่อครั้ง ความความเสียหายต่อทรัพย์สินบุคคลภายนอกเช่นเราไปชนเสาไฟฟ้าหรือชนบ้านคนหรือชนทรัพย์สินอื่นๆอันนี้ก็ถ้าเป็น ตัวของเก๋งเล็กเก๋งกลางทั้งสี่ประเภทเลยแล้วก็กระบะจดเก๋งหรือกระบะที่เป็นสามสองศูนย์ตอนเดียวก็อยู่ที่หนึ่งล้านบาทต่อครั้ง โดยถ้าเกิดว่ามีมีการมีค่ามีความเสียหายต่อตัวรถยนต์ไม่ว่าจะสูญหายไฟไหม้ก็ตามทุนประกันที่ระบุไว้ในกรมธรรม์ ส่วนถ้ามีการเกิดอุบัติเหตุขึ้น มีการเกิดอุบัติเหตุขึ้นแล้วมีค่ารักษาพยาบาลก็จะต้องอ่าถ้าเป็นสามสองศูนย์เนี่ยจะคุ้มครองเพียงแค่สามที่นั่งแต่ถ้าเป็นกระบะจดเก๋งเนี่ยจะคุ้มครองเจ็ดที่นั่งซึ่งจะมีค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ ห้าหมื่น บาทต่อคนนะคะแล้วก็ ประกันตัวผู้ขับขี่ สามแสน บาทเท่ากันนะคะ คราวนี้ถ้าเกิดเราถ้าเกิดลูกค้าต้องการเพิ่มความคุ้มครองในเรื่องของชีวิตร่างกายอนามัยบุคคลภายนอก ถ้าต้องการเพิ่ม เจ็ดแสน บาทเนี่ยเก๋งเล็กเก๋งกลางจะเพิ่มอยู่ที่ สี่ร้อย บาทกระบะจดเก๋งและกระบะตอนเดียวเพิ่มที่ หกร้อย บาท ถ้าเพิ่มเป็นหนึ่งล้านบาทเนี่ยเก๋งเล็กเก๋งกลางก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทแต่ถ้าเป็นกระบะจดเก๋งและกระบะตอนเดียวจะอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ มิตรแท้โปรแปดเนี่ย ก็จะมีรุ่นรถที่รับก็เป็นพวกเก๋งเล็กที่เหมือนกับ มิตรแท้หนึ่งเดียวที่เมื่อกี้บอกไปแล้วรุ่นรถเดียวกันแต่เราจะรับรถเฉพาะ แปดถึงสิบห้า ปีซึ่งมี ค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาทถ้าเบี้ยแรกเข้าก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทแล้วก็ถ้ามีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าส่วนลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในปีต่ออายุจะเหลือเพียงแค่ แปดพันเก้าร้อย บาท ถ้าเป็นเก๋งกลางนะคะก็คือจะรับรถกลุ่มเดียวกับเก๋งกลางเหมือนกับมิตรแท้หนึ่งเดียวที่บอกไปแล้วตั้งข้างต้นนะคะก็รับรถ แปดถึงสิบห้า ปีเช่นเดียวกันแล้วก็ซ่อมอู่ สี่พัน บาทมีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท อัตราเบี้ยแรกเข้า เก้าพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกันแล้วถ้ามีส่วนลดปีต่ออายุ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาท ถ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ เก๋งกระบะจนเก๋งเป็นโปรแปดหนึ่งหนึ่งศูนย์เนี่ยก็จะรับรถพวก Isuzu เอ็ม จี Toyota แล้วก็ Nissan นะคะก็อัตราเบี้ยแรกเข้าเหมือนกัน แปดพันเก้าร้อย บาท แล้วก็มีค่าถ้าลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ เก้าพันสี่ร้อย บาท ส่วนตัวถ้าเกิดปีที่สามเนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ แปดพันเก้าร้อย บาทใช้อัตราเบี้ยเหมือนเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็ถ้าเป็น สามสองศูนย์ ก็เช่นเดียวกันรับรถรุ่นเดียวกับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ ก็จะ ใช้อัตราเบี้ยรับตามเงื่อนไขก็คือ แปดถึงสิบห้า ปีแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก สี่พัน บาท และเข้าก็ เก้าพันเก้าร้อย บาทเช่นเดียวกัน แล้วก็ถ้ามีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในปีที่สองก็จะอยู่ที่ เก้าพันสี่ร้อย บาทแต่ถ้าเกิดว่าปีที่สามเนี่ยได้ลด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แปดพันเก้าร้อย บาทซึ่งเป็นเบี้ยที่ถูกมากเลยนะคะ รถที่ไม่รับเนี่ยก็จะเป็นพวกรถที่ติดตั้งหลังคาสูงเป็นรถบรรทุกตู้บรรทุกหรือไม่ก็เป็นรถที่มีข้อหอกเหล็กกั้นอันเนี้ยบริษัทรับยกเว้นไม่รับประกันนะคะแต่ถ้ามีการอนุโลมก็จะเป็นพวกรถที่ติดหลังคาไฟเบอร์ที่สูงไม่เกินหน้ารถค่ะ ถ้าถ้าเกิดลูกค้าตกลงทำประกันชั้นหนึ่งโดยปกติเราก็จะต้องมีการถ่ายรูปรถหกด้านอยู่แล้ว หนึ่งก็คือถ้าการถ่ายรูปรถหกด้านเนี่ยก็คือด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ด้านด้านข้างนะคะสองก็คือให้สอนแนะนำลูกค้าให้ถือแนวโทรศัพท์แนวนอนแล้วก็ถ่ายให้เป็นมุม สี่สิบห้า องศาซึ่งให้เห็นรถทั้งคันแล้วก็สามก็คือถ่ายในบริเวณที่โล่งแล้วก็มีแสงสว่างให้มองเห็นรถ ทั้งหกด้านอย่างชัดเจนนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าลูกค้าทำประกันกับเราเราจะต้องขอเอกสารตัวมิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ยจะต้องมีเอกสารเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งฉบับคือใบรับทราบเงื่อนไขค่าเสียหายส่วนแรกและโดยปกติก็จะต้องมีสำเนาทะเบียนรถและก็บัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะฉะนั้นเอกสารพวกนี้เราจะต้องจัดทำให้เรียบร้อยและส่งให้ จี เอ เพื่อทำการอนุมัติกรมธรรม์ค่ะ ทีนี้ถ้าลูกค้ามิตรแท้หนึ่งเดียวต้องการที่จะผ่อนชำระสามารถผ่อนชำระได้ สามถึงหก งวด แล้วก็สามารถ ลงทะเบียนผ่อนชำระกรมธรรม์ผ่านระบบ เอ็ม ไอ เอ ที่เป็นมิตรแท้เอเจนต์ที่พวกเราคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะคะ ช่องทางการชำระเงินเนี่ยจะมีอยู่สามช่องทางก็คือโอนเงินการโอนเงินเนี่ยเราสามารถโหลด คิว อาร์ Code จาก ดร พี อาร์ ได้ ซึ่งเป็นช่องทางที่สะดวกแล้วก็เคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือไม่ก็บัตรเครดิตก็ได้ตัวบัตรเครดิตเนี่ย สามารถที่จะถ้าผู้เอาประกันและบัตรเครดิตเป็นบุคคลคนเดียวกันเราจะไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะคะแนะนำลูกค้าได้เลยค่ะสรุปนะคะถ้าเกิดว่ามิตรปหนึ่งมิตรแท้หนึ่งเดียวเนี่ยก็คือสิ่งสำคัญก็คือหนึ่งจะชำระเพียงนี่ชำระเบี้ยเพียงแค่ครึ่งเดียวสองก็คือประหยัดค่าเบี้ยตั้งแต่ปีแรกสามได้รับส่วนลดเลยไม่ต้องรอปีต่ออายุ ไม่มีส่วนแรกไม่มีส่วนลดกลุ่มแล้วก็มีค่าเสียหายส่วนแรก เหมาะสำหรับลูกค้าไม่เหมาะสำหรับลูกค้าที่เป็นมือใหม่หัดขับด้วยค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าเนี่ยหลังจากเราส่งมอบกรมธรรม์แล้วควรแจ้งให้ลูกค้าทราบนะคะว่าเรามีสายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่หนึ่ง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือ ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ เจ็ด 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 ค่ะลูกค้าตอนนี้ complain มาดีมากเลยว่า surveyor เราไปเร็วมากนะคะ ค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบพระคุณอาจารย์ นพสิทธิ์รังสีวัชรพงศ์ซึ่งสาเป็นหนึ่งในจำนวน คันว่าห้านะคะที่ได้รับความ ที่ที่ได้รับการเรียนการสอนซึ่งจะทำ present ออกมาได้สวยขนาดนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ค่ะซึ่งวันนี้นี่ก็ขอ ทั้งหมดที่บรรยายไปก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะคะขอบคุณค่ะ
ดึงดึงพี่เลี้ยงขึ้นด้วย
ทำไมมันสูงจัง
แต่ละคนขึ้นคนละครั้ง นั่งหลับ นึกถึงไปเขียนใบรับทราบเงื่อนไข
ไอ้คู่นี้แหละที่เมื่อคืนเสียงดัง
มันยังมีเสียงดังกว่าแพรเบอร์สิบแปด
ดังกว่า เพราะมันอยู่ใกล้กว่า
ใช่อาจารย์ที่ดังอ่ะคือพี่จุ๋ม
ไอ้นั่นเขย่าเลย
สองคนนี้ไม่ดังเลย
อ่า
แต่สองคนนี้เมาหนึ่ง
สารต้องแก้สามตัวนะ เออ อา แล้วก็ พยายามอย่าใช้สามคำเชื่อมนี้
เอออา
พูดต่อเนื่องตลอด มันจะหลุดไปเอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ให้เข้าใจตรงนี้ก่อน
ได้ค่ะ
ส่วนเมื่อกี้ที่คุณพูดถึงเรื่องลูกค้าสามคนที่ทำหนึ่งเดียว
ค่ะ
มีรายหนึ่งที่บอกขอยกเลิกเคลมไม่ใช่ยกเลิกประกัน
อ๋อ
ใช้คำว่ายกเลิกเคลม
ขอโทษ อ๋อพูดผิดใช่ไหมเออขอโทษค่ะ
นะ แล้วจุดเด่นของคุณที่ชัดเลยก็คือ ลูกค้าจ่ายแค่หนึ่งในสามเมื่อเกิดเหตุ แทนที่เขาจะต้องจ่ายเงินทั้งก้อน
ค่ะ
เขาซื้อหนึ่งเดียว เขาไม่ได้ขาดทุน ส่วนลดเขาลดไปแล้ว แล้วเขาชนถ้าเกิดเขาไม่ได้ซื้อประกัน คุณไม่ได้เปรียบเทียบระหว่างกรมธรรม์กับกรมธรรม์คุณเปรียบเทียบระหว่างซื้อกับไม่ซื้อ อันนี้ชัดว่ามันจ่ายเงินน้อยลงไปหนึ่งในจ่ายลดลงไปสองในสามเราจ่ายแค่หนึ่งในสามเท่านั้น ไอ้ตรงนี้ดีนะครับ
ค่ะ
เอาไปพูดต่อถือว่าเยี่ยม
ค่ะ
แล้วก็ถ้าพูดถึงทุนประกันรถยนต์ เขาจะพูดถึงยี่ห้อรถรุ่นรถปีรถสามอย่างนะ
ค่ะ
ยี่ห้อรถรุ่นรถปีรถ มันจะเป็นตัวกำหนดราคา
ค่ะ ค่ะ
ราคารถปีนั้นหนึ่งล้าน เราจะให้ทำประกันได้แปดแสนสูงสุด ต่ำสุดก็ไม่เกินเจ็ดแสน
อืมค่ะ
นะ เพราะอะไร เพราะถ้าต่ำมาก เวลาเกิดเหตุ total loss ก็คือต้องคืนซาก คืนซาก เงินเขาก็จะได้น้อยลง
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเขาซื้อเยอะเกิน เวลาคืนซากมีปัญหา บริษัทต้องจ่ายเพิ่ม
ค่ะ
เพราะนั้นบริษัทประกันทั่วไปก็จะให้รับประกันอยู่ที่ เจ็ดสิบ ไม่เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคารถปีนั้นนะ เพราะงั้นให้ชัดเจนนิดนึงก็คือขึ้นกับสามอย่างทุนประกันรถ
อืม
ยี่ห้อรถ รุ่นรถ ปีรถนะครับ
ค่ะสามอย่าง
อ่า แต่ present อะสวย
ค่ะ
ถือว่าเยี่ยม
ขอบคุณ
อ้าว ถ้าคนเรียนรุ่นห้าแล้วทำ present ได้เท่านี้ ไอ้พวกรุ่นสี่พวกมึงจะหนาวนะบอกให้ นะ และไอ้ไอ้ยืนข้างๆรุ่นไหน
ชั้นสี่ค่ะใช่ไหมคะสี่สามอ๋อสามอ๋อคิดว่าสี่
รุ่นสาม เออ ไอ้ปอยังทำสวยสู้เขาไม่ได้เลยจะบอกให้ อืม
ไม่ลูกศิษย์หนูเก่งอาจารย์
เออ อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องสำนักงานตัวแทน เวลาเราส่งรายละเอียดให้สำนักงานตัวแทนเพื่อให้เขาออกกรมธรรม์ไม่ใช่ให้เขาอนุมัติ
ออกค่ะ
เวลาสำนักงานตัวแทนจะออกกรมธรรม์เขาต้องคีย์ให้สำนักงานใหญ่อนุมัตินะครับ ให้เข้าใจตรงนี้นะ
ข้าม step
ขั้นตอนก็คือเราตัวแทนส่งให้สำนักงานตัวแทนสำนักงานตัวแทนคีย์เพื่อให้สำนักงานใหญ่อนุมัติ
ใหญ่อนุมัติอ่าโอเคค่ะ
จี เอ ไม่มีสิทธิ์อนุมัติ
ค่ะ
นะ แต่วันนี้ถือว่าทำได้ดีในฐานะคนมาใหม่
ค่ะ ค่ะ
นะ ก็ขอแสดงความยินดีด้วย แม่ทีมคือใคร
คุณณัฐนิชค่ะแม่น้องไนท์ค่ะ
พี่ณัฐนิชค่ะอาจารย์
อ๋อแหมฟังแล้วกูงง
แม่น้องไนท์ค่ะ คุณณัฐนิช
เออ เออ
สายป้านัทค่ะ
เอออ้าวโอเคก็ยินดีด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกว่าตำแหน่งอะไรตอนเนี้ย
ผู้ช่วยผู้จัดการค่ะพี่ยา
อ๋อโอเค
ตำแหน่งเดียวกันค่ะกับพี่เลี้ยง
อืม นะโอเค
โอเค
ขอบคุณครับ
ว่างๆไปสอนแคนว่า
ไม่ใช่คอมเมนต์คนบนเวทีนะคอมเมนต์ไอ้คู่ที่ลงไปแล้ว
ต้องออกไปโชว์ใหม่ไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่
ได้ค่ะถ้าอยากมีรูปร่วมกันโชว์
อ่ามาเลยค่ะ โอเคค่ะ
ใช้รอเรือให้ชัดเจนใช่ไหมคะน้องดอนโอเค
ค่ะ ค่ะ
ก็ที่ฟังเมื่อกี้นะคะ คือพอขึ้นมาปุ๊บเขาซัดเลยว่ามิตรแท้หนึ่งเดียวจะจ่ายครึ่งเดียว ไม่ได้เกริ่นคืนว่าคืออะไรประกันชั้นหนึ่งชั้นสองชั้นสามอันนี้อยากให้อธิบายนิดเดียวนะคะไม่ได้ไม่ได้ผิดอะไรนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นนิสัยพี่นะคะแล้วก็แรกๆเหมือนจะตื่นเต้นเนาะ
ใช่
ตื่นเต้นมากเขาเหมือน
กว่าจะสงบ
แล้วก็พูดเร็วรีบพูดเหมือนจะรีบกลับแล้ววันนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่พอพูดถึงเรื่องความคุ้มครองเริ่มตื่นเต้นน้อยลงแล้วเหมือนพอเหมือนที่เราเรียนเมื่อเช้าก็คือเขาเริ่มหายใจ
ใจแล้วเนาะ
ช้าลงก่อนขายแล้วสำหรับคนใหม่จะเป็นแบบนี้นะคะแต่ก็อย่างที่อาจารย์บอกก็มีอะเอ่ยชัดชัดมากนะคะนี่พอมาถึงตรงเงื่อนไขการรับประกันเนี่ยเหมือนมาอ่านสไลด์ให้ฟัง
อืม
อันนี้คือเป็นการมาอ่านสไลด์ให้ฟังจริงๆเขามีของดีอยู่นะคะแต่ว่าเหมือนตื่นเต้นเนาะก็เลยมาอ่านสไลด์ก็เลยมองแต่เนี้ยไม่ได้สบตาคนฟังนะคะ นี่เมื่อกี้มีได้ยินเสียงหนึ่งพูดนะ คือเขาพูดชื่อรุ่นรถเป็นภาษาอังกฤษผิด
โอเค
อันนี้ถ้าเขาไปเจอคนที่เขานั้นนะเขาจะเหมือนมองเราไม่เหมือนอาชีพ
โอเค
มิราใช่ไหมคะ แอดแอดแท็ก
ค่ะ
เขาอ่านเป็นแอดอะไรสักอย่างหนึ่งแอดลาอะไรสักอย่างถ้าถ้าถ้าคนที่อยู่ในวงการรถนะถ้าพูดผิดปุ๊บเขาจะแบบพูดรุ่นอะไรไม่ได้เคยได้ยินนึกออกไหมอันนี้ไปฝึกไปฝึกนะคะไปฝึกนะเป็นเป็นเสน่ห์ของเรา
โอเคโอเคเข้าใจ ได้ได้ได้ อ่าเดี๋ยว
แล้วถ้าออก accent ได้มันจะยิ่งเป็นเสน่ห์ของเราไปอีกนะคะ
โอเคเห็นภาษาอังกฤษชัดเจน
ใช่ใช่ก็คือแบบรุ่น artist artist แบบว่ามี S อะไรอย่างเงี้ยเออไม่มีอะไรมันเป็นแบบเล่นๆกันนะคะไม่ได้ไม่ได้คอมเมนต์เอาเอาแรง
อาติส ได้ได้
เอาฮาแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยอ่านนะพี่พอดีตัวตัวหนังสือมันเล็กตรง
ค่ะ
เอส ยู วี เนี่ยทุนทุนในจอมันแสนแปดแต่เขาล้านล้านแปดแต่อ่านล้านสาม
จ้ะ
เดี๋ยวไปดูวิดีโอ
ได้ได้
เพราะว่าตัวเองตั้งใจไปอ่านไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรแต่ว่าคือถ้าตั้งใจอ่านมันจะกลายเป็นเป็นความผิดพลาดของเราคนนั้นอย่าพยายามไปอ่านถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจก็บอกทุนตามนี้นะคะตัวเองได้อันนี้คืออ่านผิดดูแล้วก็ ตัวโปรแปดไม่ดูแล้วอ่ะเหมือนคล่อง นึกออกไหมพอถึงโปรแปดเหมือนคล่องพูดเลยอ่ะอันนี้ดีขึ้นก็ก็อันนี้คือส่วนที่พี่มองเห็นนะคะก็ขอขอขออนุญาตแนะนำไว้เท่านี้ก็ขอบคุณที่มาร่วมในด้วยกันค่ะ แล้วฟังคนต่อไป